ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินพร้อมบ้านนะครับของเราเป็นบ้านปลูกใหม่นะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่363ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลคลองนกกระทุงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเรายังได้บรรยากาศวิวคลองนะครับแล้วติดคลองจริงๆนะครับไม่มีถนนตัดผ่านนะครับท่านที่มองหาที่ดินนะครับติดคลองนะครับบรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศน่าอยู่เลยนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาพักผ่อนที่บ้านสวนนะครับ ได้บรรยากาศโอ้โหสุดยอดนะครับ แล้วก็ ขอบ ที่ดินของเรานะครับเจ้าของเขาก็ปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับเนี่ยเพิ่มความเขียวนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับ เอาบ้านหลังเล็กๆนะครับหรือว่าเอาศาลานะครับเนี่ยเอามาตั้งตรงนี้นะครับนะเนี่ยมุมนี้เลยนะครับเนี่ยเอามาตั้งมุมนี้นะครับเอาไว้นั่งมองน้ำในคลองนะครับโอ้โหได้บรรยากาศดีเลยนะครับแล้วเป็นบ้านปลูกใหม่นะครับเนี่ยเจ้าของส่วนใหญ่นะครับก็จะมาเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาพักผ่อนนะครับที่บ้านสวนนะครับ ดูสภาพตัวบ้านนะครับใช้ได้เลยนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับเนี่ยเอาเฟอร์นิเจอร์นู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยก็อยู่ได้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งตรงออกไปด้านหน้านะครับประมาณ200เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนคอนกรีตนะครับแล้วด้านหน้านะครับจะเป็นชุมชนเลยนะครับเพื่อนบ้านเราเยอะนะครับและถนนนี่นะครับอันนี้เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับไฟฟ้านะครับเราก็มีแล้วน้ำประปาเราก็มีแล้วนะครับเนี่ยออกไปด้านหน้านะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น3004นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ1กิโลกับอีก200เมตรนะครับหรือว่าเราจะไปติดต่อธุระนะครับที่ตัวอำเภอบางเลนนะครับไปซื้อของไปตลาดนัดนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวอำเภอบางเลนนะครับอยู่ที่9กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่ประมาณ27กิโลนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่33กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่34กิโลนะครับถือว่าเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับการเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับด้านหน้านะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็เข้ามาหาที่ดินของเรานะครับนิดเดียวนะครับ200เมตรเองนะครับ นี่ครับพอเราเข้ามานี่นะนี่ครับแนวขอบเขตของเรานะครับจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะเนี่ยครับตรงเนี้ย นะครับแต่ถนนด้านหน้าของเรานะครับอันนี้เขายกให้เป็น สาธารณประโยชน์นะครับก็คือทั้งเส้นเลยนะครับเนี่ยก็คือจาก นู่นเลยมองตรงๆเราจะเห็นเสาอยู่นะครับนี่เลยนะครับเป็นสาธารณประโยชน์หมดเลยนะนี่ครับเข้าออกได้สะดวกสบายนะครับ และของเรานะครับยังได้บรรยากาศวิวคลองนะครับท่านที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะนี่ครับ ไม่วุ่นวายกับใครนะครับชอบอยู่บรรยากาศแบบนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับและเนื้อที่กำลังดีนะครับครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะนี่ครับจากตรงนี้นะครับ เราตรงไปนี่เลยนะครับนะครับ FC มองไปตรงๆนะครับนะครับเนี่ยเราจะเห็นเหมือนเสาอยู่นะนี่ครับนะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับตรงไปถึงแนวเสาเขตเราด้านโน้นนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ46เมตรนะครับนี่คือด้านหน้านะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับ เราก็ไล่ตรงไปนู่นเลยนะครับจนไปถึงแนวเขตของเราด้านหลังนะครับครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ30เมตรนะครับนะครับของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับเนี่ยที่ปลูกต้น สัก นะครับแล้วก็มะม่วงนะครับเนี่ยเอาไว้นะครับแล้วกำลังโตแล้วด้วยนะครับนะครับเนี่ยมะม่วงนะครับเราดูแลต่ออีกหน่อยนะครับเนี่ยได้กินลูกกินผลเลยนะครับ นะครับและในนี้นะครับจะไม่มีคนอื่นมาวุ่นวายกับเราละนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยคือเราเข้ามา อยู่ด้านในนะครับจะไม่มีรถมีอะไรมาวุ่นวายเรานะครับเราได้ความเป็นส่วนตัวเลยนะครับ นะครับของเราจะมีบ่อ เล็กๆอยู่ลูกหนึ่งนะครับเนื้อที่บ่อนะครับก็อยู่ราวๆประมาณ50 ตารางวาได้นะครับ นะครับเลี้ยงปลาปลูกบัวได้เลยนะครับนะครับ นะครับพอเรามาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นที่จอดรถเอาไว้นะครับจอดรถได้2คันนะครับ นะครับบรรยากาศดีนะครับ นะครับเจ้าของปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับเพิ่มความร่มรื่นนะครับให้กับที่ดินของเรานะครับเนี่ยวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาพักผ่อนนะครับเงียบสงบนะไม่วุ่นวายนะครับ นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ FC ฟังดูนะส่วนใหญ่เราจะได้ยินแต่เสียงนก เห็นไหมครับมันได้ความเงียบนะครับความเป็นส่วนตัวเลยนะครับ นี่ครับตัวบ้านนะครับปลูกไว้ ประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะครับเป็นบ้านถือว่าบ้านปลูกใหม่เลยนะครับนะครับเจ้าของแทบจะไม่มีเวลามาดูแลเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำแต่งานนะครับนะครับเจ้าของบอกก็เลยอยากขายนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลนะครับบ้านถ้าไม่มีเวลาดูแลนะครับพวกหญ้าพวกอะไรรกเลยนะครับ เนี่ยครับเป็นบ้านพร้อมอยู่เลยนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ นี่ครับของเราแนวเขตของเรานะครับจะมาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับแล้วก็จากตรงนี้ครับผมย้อนกลับไปนะครับเราตรงๆไปนู่นเลยนะครับจนไปถึงตรงหลักเขตของเรานะครับด้านโน้นนะครับเนี่ยครับด้านหน้านะครับจะกว้างอยู่ประมาณ46เมตรนะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับด้านหน้านี้นะครับ นะครับผมให้ดู ตัวบ้านนะเนี่ยครับ นะครับโครงสร้างต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบหมดเลยนะครับดีนะครับ หรือว่าวันข้างหน้านะครับเราอยากจะเพิ่มเติมนะครับต่อเติมออกมาทำพื้นที่จอดรถเพิ่มหรือว่าอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับครับเจ้าของขายเหมานะครับที่ดินพร้อมบ้านปลูกใหม่นะครับเจ้าของขายอยู่ที่3.5 ล้านนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับราคานี้ก็ยังต่อรองได้นะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 9158974 นะครับ นี่ครับหน้าบ้านนะครับเนี่ยเราจะทำเป็นระเบียงนะครับเอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับเนี่ยสามารถต่อเติมได้นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่บอกพอแล้วแค่นี้นะครับก็โอเคเลยนะครับอยู่ได้เลยนะครับ นี่ครับเนื้อที่กำลังดีนะครับ ผมให้ FC ดูด้านนอกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในตัวบ้านนะครับเนี่ยได้เห็น รอบๆสวนของเรานะครับรอบๆขอบเขตของเรานะครับ เนี่ยด้านนี้นะครับจะเป็นด้านคลองนะครับครับด้านที่หันหน้ามาทางคลองนะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศใต้นะครับเนี่ย นะครับทิศใต้นี้ก็ ลมใต้นะครับเวลาลมมานะลมใต้ก็จะเข้าหน้าบ้านนะครับก็จะเย็นสบายนะครับเนี่ย นะครับ ก็แล้วก็จะปลูก ต้นมะขามเอาไว้นะครับเนี่ยเพื่อให้รากเขายึด คันดินเอาไว้นะครับเนี่ย โอเคเลยนะครับ นี่นะครับแนวเขตเราถึงตรงนี้นะครับนี่ แนวเขตชัดเจนนะครับแล้วนี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็ตรง ไปนู่นเลยนะครับ ไปถึงอีกด้านหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ46เมตรนะครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็น ห้องครัวนะครับที่เจ้าของก็ทำแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเราทำเป็นครัวแยกออกมานะนี่ครับ เนี่ยครับบ้านอยู่ได้สบายๆเลยนะครับ นี่ครับได้ความเป็นส่วนตัวนะครับตรงคลองนะครับไม่มีคนอื่นมาวุ่นวายเราละนะครับ อันนี้คือหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับพอเราขึ้นมานี่นะครับนี่ครับเจ้าของก็จะทำ เป็นเหมือนกับระเบียงเอาไว้นะครับเนี่ยเผื่อเราอยากจะเพิ่มเติมโต๊ะตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็เพิ่มเติมได้นะครับเอาไว้นั่งมองวิวหรือว่าญาติมาเพื่อนมานะครับนั่งเฮฮาปาร์ตี้มุมนี้ได้สบายๆเลยนะครับเนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ครับพอเราเข้ามานี่นะครับอันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงใหญ่เลยนะครับห้องโถงโล่งๆนะครับ ครับของเราจะมีอยู่3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็1ห้องโถงนะครับแล้วก็ห้องครัวนะครับคือทำครัวแยกออกไปนะครับเนี่ยห้องโถงนะครับเนี่ย เอาเฟอร์นิเจอร์เอาโต๊ะทีวีนะครับเนี่ยมาวางก็สามารถที่จะ จัด บ้านจัดอะไรของเราได้เลยนะครับ ครับของเราจะมีอยู่3ห้องนอนนะครับห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับนี่ครับห้องนอนใหญ่อันนี้คือใหญ่สะใจเลยนะครับเนี่ยครับมีกระจกหน้าต่างนะครับสามารถมองออกไปด้านนอกได้นะครับเนี่ยครับเราเปิดกระจกตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ มองวิวด้านคลองได้นะครับเนี่ยครับหรือว่าจะมองมาด้านนี้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ นะครับผมให้ดูฝ้าดูผนังดูอะไรนะครับเนี่ยถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นบ้านปลูกใหม่นะครับเกือบ2 ปีแล้วเจ้าของบอกแทบไม่มีเวลามา ดูแลเลยนะครับส่วนใหญ่จะมาแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ครับถ้าเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับนะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับที่เราเห็นนี่ครับเจ้าของ ไม่ได้ให้นะครับหรือว่าท่านใด จะซื้อนะครับก็มาคุยกันอีกนอกรอบนะครับเจ้าของบอกก็ได้นะครับแต่ที่จริง ไม่ได้ให้นะครับเดี๋ยวเจ้าของเข้ากลับนะครับหรือว่าถ้าท่านใดบอกจะเอาโต๊ะหรืออะไรก็มาคุยกันอีกราคานะครับนะครับก็มาต่อรองกันมาคุยกันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นห้องนอน รองลงมานะครับเมื่อกี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเล็กลงมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่2หน้าต่างนะครับสามารถที่จะมองออกไปด้านโน้นได้นะครับหรือว่าอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถมองไปด้าน นอกได้เหมือนกันนะครับ เปิดหน้าต่างนะครับลมเย็นสบายเลยนะครับ เปิดหน้าต่างแล้วก็มีมุ้งลวดนะครับกันยุงหรือว่าเราอยากจะเพิ่มเติมนะครับวันข้างหน้านะครับเหล็กดัดเหล็กอะไรนะครับแล้วก็เพิ่มได้เลยนะครับ ครับส่วนนี้จะเป็นห้องนอน ห้องที่3นะครับห้องที่3นี่ก็จะเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้แคบมากนะครับอยู่ได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่ทั้ง2ด้านเลยนะครับสามารถที่จะมอง ไปด้านนอกได้เหมือนกันนะครับนี่ตัวฝ้าตัวอะไรนะครับเปิดไฟให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่ครับไฟสว่างนะครับ ครับส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะมี ห้องเอาไว้ทำธุระ แล้วก็ ห้องอาบน้ำนะครับนั่นอันนี้จะอยู่ด้วยกันส่วนห้องนี้จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ครับ เวลาญาติมาเพื่อนมานะครับไม่ต้องไปรอกันนะครับมีห้องน้ำ2ห้องเลยนะครับนี่เหมือนกันนะครับนี่นะครับ มีตรงทำธุระแล้วก็อาบน้ำด้วยนะครับ นี่ครับก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับ นี่ครับบ้านนะครับเนี่ยถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับเอาเฟอร์นิเจอร์ด้วยนั่นมาก็อยู่ได้แล้วนะครับ ครับส่วนนี้จะเป็นประตูนะครับออกไปห้องครัวนะครับก็คือเราทำแยกออกไว้นะนี่ครับออกมานี่นะครับนี่นะครับสำหรับคุณแม่บ้านนะครับที่ชอบทำครัวนะนี่ครับทำแบบโล่งๆแบบนี้เลยไม่อึดอัดนะครับอันนี้โอเคเลยนะครับทำครัวได้ นะครับทำครัวทำกับข้าวได้หรือว่าตรงนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะกั้นทำเป็นที่ห้องเป็นห้องเก็บของทำ ประโยชน์ได้อีกนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับทำแยกออกมานะครับ นี่ครับไฟฟ้าพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับแจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับเจ้าของท่านใดที่อยากจะดู ด้านในนะครับแต่ด้านในตัวบ้านนะครับผมพยายามถ่ายหลายมุมนะครับให้ FC ได้เห็นนะครับเผื่อบางทีเจ้าของไม่ว่างเงี้ย เราจะได้ดู ในรีวิวไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีประตูนะครับสามารถที่จะ เดินออกมาด้านนอกได้เหมือนกันนะครับ ครับเมื่อกี้ผมพาดูด้านในนะครับเนี่ย FC ได้เห็นด้านในนะครับในตัวบ้านนะครับผมชอบบรรยากาศนะครับ คือผมชอบตรงที่ติดคลองนะครับ ได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่จะเกษียณอายุนะครับเนี่ยชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ถือว่าเหมาะเลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่ 363 ตารางวาด้วยนะครับ ของเราติดคลองนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลคลองนกกระทุงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ เจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่3ล้าน5นะครับ ราคานี้ก็ต่อรองได้นะครับ วันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ